ช่วงสายวันนี้นะครับ เรามาอัปเดตนะครับ งานฉาบปูนรั้วนะครับ มีช่างหายไปหนึ่งคนนะครับ คือช่างออฟ ไม่มารายงานตัวเลยว่า เป็นตายร้ายดีเป็นยังไงนะครับ ปัญหาก็คือทีมงานไม่ครบนะครับ เดือดร้อนถึงช่างอ่ำต้องมา ผสมปูนแทนนะครับ ก็เลยทำให้งานฉาบ มีแค่ลุงศรีกับลุงปานสองคน เป็นใดเพิ่นมาบอกเราบอกว่าเพิ่นเป็นใดๆฮะ
บ่เห็นนะครับ
ยังบ่เห็น มาบ่มี มาบ่ได้อะไรอาวรณ์เลยเนาะหยุดสงสัยเจ็บหนักบ่หรือใด
เจ็บหนัก
เป็นอย่างเจ็บท้องเจ็บเป็นแผลเป็นหยังก็น่าสิมาบอกเดี๋ยวเนาะ เฮาสิได้ฮู้แม่นบ่ล่ะ เป็นใดขึ้นฮอดมันอยู่บ่หรือมันขึ้นฮอดเฮาเลยบ่
โอ้ขึ้นฮอดมันอยู่
มัน
มันน่ะแล้วบ่ขึ้นฮอดมันบ่มา
อืมสบายแล้วเนาะ เดือดร้อนถึงช่างอ่ำนะครับ ต้องมาผสมปูนนะครับ เมื่อมีการขาดหายก็มีการทดแทนนะครับ ช่างซ่อนนี่เหงานะครับ ไม่มีเพื่อนคู่หู ช่างออฟ น่าจะสายจะจะว่าโปโลเนาะ
ยานบุ ยานมีสายๆมืออื่นน่ะดอก
สายสายมืออื่นบ่ โอ้
รถเพิ่นหา
นี่ครับงาน
แบกมาบ่เห็นรถ
ฉาบนะครับ อีกประมาณสี่สิบเมตรนะครับ กำลัง คนงานขาดไปหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านนอกนะครับ มีใครฉาบบ้างนะครับ เรามาดูนะครับงานฉาบนะครับ โอ้นี่ฉาบลุงซีกับลุงปานบ่นี่
ครับ
โอ้ได้ลายเลยเด้
หลายบ่
ลายลายอยู่ได้ครับ นี่ ฉาบสองคนนะครับวันนี้นะครับ ฝั่งนั้น ต้องการกำลังเสริมช่วยช่างซ่อนนะครับ เนื่องจากช่างช่างออฟนี่ ป่วยกระทันหัน ป่วยแบบไม่ได้บอกกล่าว
ก็เลยเปิดน้ำในก่อนเด้อ เดี๋ยวมันแห้งก่อนนะ
นี่ครับเริ่มขึ้นปูนหน้าแรกแล้วนะครับ ก็รอให้ เนื้อปูนอยู่ตัวอีกสักครู่ก็จะทำการ สามเหลี่ยมมาปาดนะครับ
กินนะสายยางก็กินแล้ว
ไม่รู้ว่าลุงศรีจะขึ้นไปถึงไหน
เออคือไปก่อนนะ
ลุงศรีขึ้นไปหอดสายครับนี่สุดเลยบ่
จักขับมันเบิ่งไปเรื่อยๆครับเพราะว่ากำลังมันน้อยลงมา
กำลังมันน้อยเนาะ
ครับเอาเอาแค่ พอเลิกครับ
แม่น
พอเลิกพอเมื่อ
มันเมื่อยแห้งหลายก็บ่ไหวมันแดดเนาะ
ครับ
อ้าวเป็นกำลังใจให้
เฮ็ดไปบอดผู้ ผู้ใด
นี่ครับ
ไงนี่สายยาง
นี่ก็คือหน้างานสำหรับวันนี้นะครับลุงศรี บอกว่าวันนี้เอาแบบพอเพียงพนักงานไม่พร้อม นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสถานที่ ด้านหน้านะครับยังไม่ได้ทำรั้วนะครับ น่าจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับ เอาไว้สำหรับ
หลังเลยอีกสองแห่นี่
ปลูกพืชผักนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงวัวไปพลางๆก่อนนะครับ
แห่ ถึงนะ
นี่ก็เป็นวัวของทีมช่างนะครับช่างอ่ำ
แห่ก่อนเลย
นะครับ
เดี๋ยวไปท่านตอนแรกนะ มันขาวแล้ว
นี่ครับ ลุงศรีก็ทำการลดน้ำเพิ่มไปอีกแล้วนะครับ ขนาดว่าพอนะครับนี่เกือบเสร็จนะครับนี่ เริ่มลดไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าแล้วนะมือนี้แพงนี่สุดนี่
อ๋อครับ
มือนี้โมมั่นใจเลยแม่นบ่
ครับมันมันน้อยนะครับทำเสาพร้อมเด้
อ๋อเสาเนาะ
บ้านนี้บริเสาพร้อมได้วันนี้เสาพร้อมเด้
อืม มันสูงน้ำเนาะ
ครับสูงน้ำหลายนะ
เนื้อปูนลายน้ำอีก ฝั่งนู้นจะเป็น เนื้อปูนจะมีน้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ถึงได้เร็วนะครับฝั่งนี้ เนื้อปูนมันจะสูงขึ้น นี่ครับ ดูก้อนอิฐมันจะต่างกันนะครับ ก้อนอิฐก็จะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดบวกเอ็นนะครับเป็นแปด นั่นก็ประมาณห้าก้อนนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก้อนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้ากับประมาณหกนี่เจ็ดประมาณแปดนะครับ แล้วเสาก็จะสูงผิดปกตินะครับ ก็ด้วยเหตุผลคือคนไม่พอแล้วก็ น่าจะสายๆมาน่าจะอากาศน่าจะ แดดมากนะครับเมื่อวานนี้สุดยอดเลย ความร้อน ขนาดทีมช่างบ้านใหญ่ก็ทำไปพักไป แต่ลุงศรีเร่งให้ทันเวลาช่วงบ่ายสามประมาณนี้เนาะเมื่อวานเนาะ บ่ายสามเสร็จก็พักเลยนะครับหยุดเลยนะครับ นี่ครับ นี่เนื้องานฉาบปูนนะครับ ฉาบสอง ผสมสองนะครับทั้งคนทั้งผสมนะครับ ก็มีช่างซ่อนแล้วก็ช่าง ช่างอ่ำนะครับ ส่วนแม่บ้านก็มาทำ นะครับ เป็น นักมือปราบนะครับนี่นะครับ ปราบหญ้า คนตัดก็บ่ได้เรื่องเนาะ ตัดดำน้อยนี่ก็เศร้าแล้วแม่นบ่แม่บ้าน
โย ผมตัดให้มันเป็นเหรอ
อืม มันหญ้ามันแก่มันอะไรครับ ใบมันบ่ได้ ต้องเอาแบบใบตัดเดี่ยวเลยเนาะ
แม่น
ใบกลมนี่โอ้ยมันบ่ได้ดอก ตัดเบิดมือก็ มันฮอดบ่มันมันฮอดบ่ขาดผมว่า นี่คือแม่ แม่บ้านลุงศรีนะครับ ก็มาช่วยนะครับ ด้านงานสวนนะครับ อืม ทางซอนก็ดูจะเงียบเงียบเงาเงานะครับ วันนี้นะครับ ขาดคู่หูนะครับ ไปไม่ลามาไม่ไหว้ <laughs> ไม่มาบอก
ทางน้ำแม่ปานก่อนมาซ่อน เอาทางน้ำแม่ปานก่อนมา
<laughs> นะครับ
ทางน้ำปัดอยู่
จำนวนคนนี่มันลงตัวแล้วนะครับ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งจะทำให้งาน ล่าช้าลงนะครับ นี่ก็เป็น เป็นเหตุปกตินะครับ สำหรับทีมงาน สมอีกแล้วนะครับ ฉาบปูนสองคนนี่เร็วมากนะครับ แต่ก่อนจะสาม อากาศก็แดดก็เริ่มจ้าออกมาจ้าออกมาจ้าออกมาแล้วนะครับ สำหรับทีมงานลุงศรีวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ